มามาเข้ามา
นัดมีนัดกันมีนัด
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปี
อ่ะก็ยังไม่ได้ทักทายกันตั้งแต่ปีใหม่เนาะแม่เนาะ
สวัสดีค่ะ เออปีใหม่
ตั้งแต่ปีใหม่เลยเนาะ
เออพาเพิ่นมาเนาะแก้บน
มากับไผ
จ้ะ
มากับใครนะ
มันมากับอันอบต
อ๋ออบต
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เอาพี่
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ผมมาพี่ก้อนให้สิเข้าห้องน้ำ
มาเด้อมาเด้อเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้นะ
กินข้าวกินหยังแล้วบ่แม่
ฮะ
เจ้ากินข้าวเช้าแล้วบ่
แม่กินแล้วก็มาอันนั้นน้องสิบอกฟัง
อ๋อ
ว่าไปไสมา
ว่าสิมาวันอาทิตย์บัดนี้อบตเพิ่นก็ได้ชวนไปอันธาตุพนม ไปมาแล้วขั้นสมพักไปสามปุกเด้
อืม อืม
บัดนี้ไปฮอดแล้วมันมืดมามันเข้ามานี่บ่ได้มันมืดบ่ล่ะ
อืม
พากันเมียเลยก็ไปแจกที่บ้านกินเบิดสามปุก
โอ้ยเนาะ
อากาศเขียว บัดนี้มื้อนี้เพิ่น
ไม่ทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้เนา
ทิ้งไว้ไส
เออยี
ล่ะ
ะ
ผักกาดเขียวสามปุกพุ่นน่ะแม่
แม่นะมา
นั่น
ซื้อมาแม่
เออที่แม่บอกว่าจะเอามานะ
เออแม่คั้นแซ่บคือหยังบัดนี้
อืม
อืม
เมียฮอดบ้านก็ไปแจกซุมเพิ่นมานำ
เอา
บ่เป็นหยังเผื่อแผ่เขานั่นแหละดีแล้ว
ก็ไปแจกชาวบ้าน อืมเอาไปลงวัดนำ
จ้ะ
อืม
เออ
อืม
พวกกินเหล้าอยู่ไสแม่ก็ไปให้ตัวบ่ได้เอาไปให้บ้านลุงพลดอกเด้ซั้นดอก
อื ม
เดี๋ยวจะ
ค่ะ
อืม
บอกไอ้แอนซั้นดอกว่า
อ่า
ก็เลยบ่ได้หยังมาให้
อืม
เฮาก็เฝ้ามอง
ดอกแม่
เอ๊ะวันอาทิตย์ก็บ่เห็นมาเลย
แล้วมื้อนี้สิไปทางใดมา
บ่
เออ
ทางไหน
มาแก้บนแล้วก็สิเมีย
จ้ะ
อ๋อ
อันเพิ่นเพิ่นสิลงอบต
อืม
ครับ
มื้อนั้นมื้อนั้นแม่พาเพิ่นมาเนาะ
เออเออ ไอ้เพิ่นเพิ่นขอพรบ่
อันพาเออ ขอพรให้เพิ่นได้ก็เลย
อ๋อขอพรได้แล้วมาแก้บน
อืมแก้บนเอาหมากไม้
สิมาไหว้
มาไหว้บ่
มาไหว้เพิ่น
อืม
อืม
ขอได้แล้วได้อบตแล้วก็พาเรามา
จ้ะ
อืม
อืมหนูก็เพิ่งไปขอพรองค์ปู่เมื่อกี้
อืม
จ้ะ
จุดจุดจุด
จ้ะ เอ้ยหยังมาฝากเป็นสมัครใหม่นี่ล่ะเอาหวัดดีค่ะ
เออ หนูก็ขอพรมากใหม่คือกันกับมาไหว้สิแหละเมื่อกี้นะ
พัดมากเนา
จ้ะ
ฮะ
ะ
บ่อยากมาซุมื้อล่ะมันบ่มีผู้พามาซื่อบัดสิมาหามื้อวันอาทิตย์ไปนครพนมเดี๋ยวเดี๋ยวหาไสก็บ่เห็นบัดนี้ตอนเบิ่งใน YouTube คือจั่งพากันเอาผ้าอ้อมอยู่น้องน้ำมนต์จับอยู่คือเห็นเบิดเห็นไอ้
อืม
อ่า
แอนเห็นเบิดทุกคน
อืม
อืม
บัดไปฮอดเดี๋ยวหาบ่เห็นกลับแล้วบ่อันนี้ว่าไป
อุ้ยคนมันหลายเนาะ
คนมันหลายมื้อนั้นค่ะ
ไปฮอดบ่ายพู้นเด้
เออ
ไปฮอดบ่ายพู้นเด้
มื้อวันเสาร์ค่ะ
คนมันหลายนะ
เออมื้อวันเสาร์
จะซื้อหยังก็บ่อยาก
โอ้ยคนหลายคนหลาย
อยากซื้อหยังก็บ่อยากซื้ออยากกินหยังก็บ่อยากมันตอดขาไปแม่ก็เมื่อยเนาะ
ซื้อเลย เออ มันคนมันหลาย อืม
แม่น
บัดนี้ผู้นี้ว่าสิไปนอนรีสอร์ทบ่เรามื้ออื่นจั่งเข้าบ้านลุงพล
เออ ถ้าว่าไปนอนค้างคืนนี้พอได้เที่ยวอยู่
บัดนี้ผู้หนึ่งก็ว่าผัวเลาไปนำนะผัวเลาเป็นคนใต้เนาะเลาก็
อืม
อืม
เว้าคำใดคำนั้นเนาะ
จ้ะ
เออกลับบ้านดีกว่าเลาว่ากลับก็กลับบ่ได้แวะเลยตั๋วมันมืดมันดึกไปฮอดบ้านสองสามทุ่มพู้นน่ะ
อืม อืม อืม
โอ้ยดูใส่เสื้อ ดูใส่เสื้อดูเดิน
คิดฮอดเหมือนเดิมเบิ่งให้ซุคน
เดินไม่สะดวกเลย สบายดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะ
ไอไอ
เพิ่งเจอแก
สวัสดีปีใหม่
ตอนนี้ทางโน้นมีอะไรน่ากินแม่ ถึงถึง
จะไปหากินบ่
เอาอีกแล้ว
ฤดูผลไม้หรือว่าถึง
เอาอีกแล้ว
จะไป
ฤดูเก็บอะไร
หมากแล้ว
หากินบ่
กินอีกแล้ว
เก็บหมากแล้ว
เสือ
ลูกอะไรนะ
เริ่มเป็นหมากฮะ
ลูกอะไร
ลูกมะม่วงแล้ว เริ่มเป็นหมากแล้ว
อ๋อเริ่มเป็นหมาก
อ๋
อ๋
แล้ว
อ
อช่วงนี้ทุเรียนก็ยังบ่มี
มะม่วง
บ่ทันติดอยู่เดะ
อ๋อ ยังบ่ทันติดบ่
อื ม
มันหนาวว่าหั้นเดะมันก็หล่น
อ๋อมันบ่ขึ้นบ่
อืม
อันปีปีที่ผ่านมาเดี๋ยวติดบ่เบะ
อืม
เขาอยู่หั้นต้นน้อยๆติดสองหมากเดะหั้น
อุ้ยติดสองหมาก้ได้
โอ เออ
ติดสองหมาก
ปีนี้ยังบ่ติดบ่
บ่กำลังสิเป็นดอกน้อยอยู่
กำลังสิเป็นดอกน้อยอยู่
อืม
อืม
คิดฮอดแต่หมักเงาะเนาะ
มาพี่ก่อนแม่ลี
เอ้ยบะเงาะแซ่บเนาะ
ยินบ่แม่
ฮะ
เงาะ
คิดฮอดแต่หมัก
บะเงาะมัน
แซ่บ
เงาะ
แซ่บมันสด
บ่เงาะไปเอาตัวปีนี้ก็ได้
นั่นน่ะมันสด
นี่ปีนี้ก็เป็นอีกบ่
เอาก็เป็น
ก็เป็นทุกปี
เอ้าก็เป็น
เอาต้นหลัง
แล้วเนาะ
ทุกปีแหละเนาะ
บ้านก็
โอ
เอ้าบ้านข่อยมันบ่
เป็นดอกแล้วเด
้ย
เป็นทุกปีได้มัน
ิ เป็นดอกแล้วดิ
จะเป็นหยังนี่
ต้นหลังบ้านแม่
ไอ
ฮะ
ต้นเงาะมันก็เป็นทุกปีแล้วเนาะ
แล้วก็ต้นอะไรนะที่เต็มต้นนะ
บ่แม่นเป็นแล้วมันหล่นน่ะนะมันบ่ติด
เอ้ยอ๋อ
ต้นบักไฟ
ป้าอยู่บ่
มะไฟ
เออมาปะอะ
ป้าอยู่บ่
อยู่อยู่ในในเฮือน
ต้นเงาะมะไฟลำไยมะม่วง
อืม จ้ะ
มะนาว โอ้เยอะทางนู้น
ว่าสิมาชวนไปบุญอยู่
เดี๋ยว
จ้ะ
เด้นี่
บุญหยังอีก
บุญคือเก่าเฮาหั่นล่ะ
อ๋อ บอกป้าแตนเลยจ้ะ
อ๋อ
จ้ะปี
จ้ะบอกเพิ่นเลย
เดือนสี่
เอ้า
ที่สิบสี่สิบห้า
สวัสดีค่ะ
จ้ะจ้ะสวัสดีค่ะ
ไปเลย
ยินดีต้อนรับ
มามา
มามามา
ค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
กลับมานั่งจะข้าวก่อน
นั่งก่อน
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่หน่อมานี่
แล้วก็ไปไหว้
มาฮอดที่ละ
อ่ะอ่ะเอาน้ำมาเสิร์ฟน้ำมาเสิร์ฟเดี๋ยว
ปีดานี่อบตเพิ่นเพิ่นหมานนี่
อ่ะเสิร์ฟนั่งก่อนค่ะเสิร์ฟนั่งก่อนดีใจนำเด้อค่ะ
อืม ยินดีนำเด้อมานมาน
ดีใจนำนา
เฮ้ย
เออ
มีหยังมีหยัง
อ่ะ
ข่อยมาบ่ทัน
เอาเพิ่นสมัครกันนั้นได้
อุ้ย
เออเพิ่นสิมีแก่บน
โอ้
จ้า มีแบบนี้อยู่บ่
โอ้
ฮะ
บ่อ๋อไหวซื่อๆโอเคโอเคจ้ะ
บ่ ไหว
เดี๋ยวเอาน้ำเสิร์ฟให้
ดีใจด้วย
เฮ็ดนั่น ฮะเพิ่นอยู่ประจำบ่อืม
มันสาขากันเนาะ
เพิ่นบ่ไว้ไปไสน้ำค่ะแม่
ย่อลง
น้ำใจน้ำ อัน
เป็นคือของยาชีบ่
ปุ๊
ฮะ
แม่คือเห็นยายเสียแล้วบ่
แม่นยายเพิ่งเสียข้อยก็เมือบ้านเบิดเดือน
แม่เบิ่งในคลิปแม่เอ้า
แม่นยาย
ยายเสียเพิ่น
ยายเสียมื้อ มื้อปีใหม่
จ้ะ
มื้อปีใหม่เมืองานแต่งน้องสาว มื้องานแต่งน้องสาวก็ชื่นดีอยู่ บัดนี้พี่น้องมาครบเบิด เห็นพี่เห็นน้องล่ะ ข้อยก็ลบมานาวันที่สี่
อืม
วันที่ห้า วันที่หก วันที่เจ็ด แปด มาสี่มื้อ
เราเสียน่ะ
วันที่เก้าก็ลบเมือ
เออ
ข้อยก็กลับมาอีก นาอีกก็วันที่เท่าใด มันก็เบิดเดือน
อะเดือนนั้นบ่ได้อยู่นาเลย
ส่ำเบิดเดือน เออ ก็จนแล้วงานยายก็วัน
เที่ยวไป
เดือนหนึ่งพูด
ที่สิบกว่า
ผู้โรงเรียนเด้ซะ
ผู้โรงเรียนก็ทิมกับ สวนี่แหละ
มันโตแล้วมันอยู่ได้
เพิ่นก็ไปส่งนำกันเนาะ
เออ ก็ทิมให้ไอ้เสือส่งก็ทิมนอนกับย่าชิ
อืม มันอยู่ได้
นอนกับ
ผู้
มันอยู่ได้
ย่าบ่เอาย่าไปใส่นี่
โรงเรียน ไปบ้านไปตรวจสุขภาพ
บ่
เพิ่นถามมากับลูกสาวเพิ่นมื้ออื่นพู้นล่ะ
บ่
แม่นเพิ่นเมือพร้อมป้ามื้อวันจันทร์น่ะ
เห็นอยู่เพิ่นไป
เพิ่นนัดตรวจสุขภาพ
เห็นเพิ่นซื้อของ
เมือขายมะขามหวานเลาก็ได้
อืม
บ่
ช่วงนี้มะขามหวานหลาย
เลามีมะขามหวาน
ทำเพิ่นหลายเนาะ
แม่นเพิ่นไปขายมะขามมะขามหวาน
แม่ก็สุขภาพแข็งแรงเนาะ
อืม
จ้ะให้แน่อยู่
โดย
แต่ว่างาน
เท่าไรแล้วเนี่ยปีนี้
งานหลายบ่ได้ว่างจักเที่ยเนาะว่างเราตาย
เอ้าแม่บอกว่ามีงานบุญบุญอะไรคะ
บุญนั้นพระเวทคือเก่าที่เราอั่นเฮ็ดต้นไปหั้นเด้
อืมบุญผะเหวดที่เราอะย่างอะ
อ๋อ
ที่เรา
ที่เราไปไปไปทำพิธีในสวนน่ะนะในในสวนยางอันนั้นไหม
ถือ ที่เราถือผ้าน่ะ สวนยาง เออแม่น
อืม
ที่ที่เราไป
อ๋อ
จ้ะ
แห่ที่ลุงย่าง
อ่
อันปี
แห่
โอ
า
บุญ
ปี
้
ผะเหวดนะ
เพลงอัน
จื่อได้อยู่จื่อได้
มัดซี
จ้ะ
อยู่
ดังแล้วแอดมินร้องหั้นนะ
ที่เอาเงินไปช่วยสร้างศาลาเพิ่นนั่นนะ
อืม
จ้ะวันที่
เดือนนี้บ่
วันที่บอกวันที่เท่าไหร่
งานวันไหน
อันเดือนเดือนมีนาที่สิบสี่ติมื้อโฮมบ่
สิบสี่มีนา
อ๋อมีนา
สิบสี่มีนา
สี่มีนา
เออ
ก็สิไปขอป้าอยู่ดอกเที่ย
เอาเอา
อืม
เพิ่นอยากไปเล่นนำ
เอาไปจะไปเคาะหนึ่ง
จ้ะ
ไป ไป ไปบอกเพิ่น
ไปบอกเพิ่นนะ
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกเพิ่นแม่แม่ไปไหว้
เที่ยเลาอยากไปเล่น
จ้ะ
ก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปเอิ้นเพิ่นออก
เออ
จ้าสิไปไหว้อยู่
มา
ไป
ไปไหว้เพิ่นก่อนก็ได้
คิดฮอดเบิดซุคนนั่นล่ะ
จ้
จ้ะ
ฮอดคือเก่า
า
อันผู้อยู่พู้นหั้นคิดฮอดแรง
ไม่อ๋อ เขาคิดคิดฮอดบักแดงๆน่ะนะ
คิดฮอดเบิดซุอย่าง
เนาะอย่าไปคิดฮอดแต่หมาก
เทิงหมากม่วง
มัก
แดงๆ
เทิง
มัก
หลายเถาะ
หมาก
มักไฟมัก
อัน
มักไฟ
คิดฮอดเห็ดพร้อม
เออ เห็ด
เฮ้ย
เอ้ย
ละโงก
คิดฮอดจักจั่น
จักจั่น
นั่น
เออ เห็นว่าสิไป
จักหน่อยเดะนี่จักหน่อยเดะนี่
เฮาไปแล้วเฮาได้กินขัวจักจั่นน่ะโอ้ยลุงว่าจนคิดฮอด
ยินบ่ บุญนี่ได้กินเดะนี่
ผู้พองย่าพาเพิ่นน่ะ
ถ้าไผบ่ไปบุญบ่ได้กินเด้อสิ
ไม่
เอ
ไปซื้อใส่
คอย
อ
ตู้ไว้เด้อ
คอยขึ้นฮอดเห็ดละโงกที่ลวกให้คอยกิน
บ่
นั่นแหละยังว่าคิดฮอดทุกอย่างยังว่าคิด
เห็นบ่ คันคันบ่ไปบุญนี่บ่ได้กินเด้จักจั่นสิซื้อใส่ตู้ไว้เด้
แน่
คิดฮอดอีแม่นั่นล่ะก่อนหมู่นั่นน่ะ
ไปก็ไปนำกันหมดนี่แหละ
เออ
แม่นไปกลับมาเนาะ
จ้ะ อืม ก็
แบบว่า
ใกล้ๆหนึ่งเนาะกลับมาคราว
มีแค่นี้เอง
ไปแล้วฮู้บ่แอน
เดียวเนาะเรามาก็ได้เนาะชั่วโมงเดียว
อืม
ของฝากเต็มรถ
ไทบ้านเพิ่นก็คิดฮอดอยู่เดะน่ะ
อืม
มือนั้นบ่ได้ไป
เนาะแมรี่
บ่ได้ไป
ไทบ้านเพิ่นก็ถามหาเพิ่นก็คิดฮอดเพิ่
อืม จ้า
วันที่ลงไปขึ้นเงาะนะบ่
นถามข่าวลุงอยู่
แม่น
ได้ไป เออ
ไส
แม่นค่ะมะพร้าวน้ำหอม
เพิ่นก็ถามหาลุงเขาเจ้าก็
เอา โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เขาเจ้าก็คิดฮอดนำค่ะ
FC แม่
ปีนี้เท่าไหร่
โอ้เข้าห้องน้ำก่อน
คำน้อยมาเยือนนะคะ
แล้วเนี่ย
ฮะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วแม่
นี่ค่ะ
ไผแม่
มีบุญมาบอกด้วยนะคะ
เจ็ด
แล้วก็ดีใจกับ
จะสิบ ม
อบตคนใหม่ด้วยนะคะ
จะได้เงินเดือนเจ็ดร้อยแล้ว เจ็ดสิบแล้ว
ได้ขึ้นเงินเดือนแล้วใช่ไหม
ฮะเจ็ดสิบปีนี่ล่ะ
อ่า
โอ้ยสิได้เงินเดือนเจ็ดพันแล้วเนาะอีแม่ดีใจ
อืม
จ้า
นำเด้อ
อ่านะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
ให้ได้เนี่ย
สวัสดีครับ